InsyaAllah lah, insyaAllah itu hari Senin ni, berapa lah?
เรื่องแรกคือ ให้เรา รับรู้สร้างความตระหนักให้เห็นถึงพิษภัยของใจนะครับอนุมัติแผน มาให้สบตทำงานกับอบตภาคใต้แผนนี้เราเรียกว่าแผน ซึ่งเป็นความคิดริเริ่มการออกแบบและทำงานร่วมกันมา ท่านรัฐมนตรีที่ท่านรู้จักดีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีทอง พี่น้อง ผู้นำทั้งหมด มาที่มา ใน
ที่การ การจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านณัฐพล โตนรัตน์ แล้วก็ท่าน เรา จะนำขบวน ร่วมกันต่อต้านยาเสพติดโดยเฉพาะ พืชกระท่อม
เป็นไปได้ไหมในการติดป้ายริมถนนหรือว่าหน้าปอนกนี้ให้ตัวแทนหมู่บ้านหรือฝ่ายปกครองร่วมมือด้วย ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือ โต๊ะอิหมัมเนี่ย สามคนเนี่ยไปร่วมกันติดป้ายผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ที่ภาพนะครับ พร้อมครับหนึ่งสองสาม สักครู่นะครับขออีกครั้งครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
Jadi kita makan dulu dah. Lagi uh, kita nak ide, baru kita makan sini. Sebelum nak makan kita baca.
โครงการในวันนี้เป็นการ ดำเนินการ นะครับในงานวาระพืชกระท่อม นะครับโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดซึ่งเรามีกรอบเวลาในการทำงานหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจะไปสิ้นสุดเดือนกันยายนนะครับโดยรวมผู้พลังของผู้นำศาสนา นะครับพลังพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้ามาทำงานสองเรื่องหลัก เรื่องแรกก็คือการป้องกัน นะครับ สร้างความตระหนักให้รู้พิษภัยของยาเสพติดโดยเน้นในเรื่องของพืชกระท่อมซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของพื้นที่ ส่วนที่สองคืองานฟื้นฟูอันนี้รวมพลังของผู้นำศาสนาร่วมมือกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็ภาคประชาชนในพื้นที่แล้วก็ครัวเรือนชุมชน เพื่อค้นหาผู้ป่วยเอาไปรักษาและกลับมาฟื้นฟูใน กระบวนการทำงานของ การศึกษาการเรียนในปอเนาะอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้เยาวชนผู้ป่วยได้กลับมามีโอกาสในการสร้างอนาคตที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้บำบัดรักษาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือความตั้งใจที่ทางรัฐบาลอยากให้เกิดประโยชน์ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างยิ่ง และก็มีการติดตามทุกรอบเดือนครับ